ใกล้ได้ข้อสรุปสำหรับอนาคตของเหงียนกวงไฮยอดมิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามหลังมีกระแสข่าวว่าทีมในยุโรปและญี่ปุ่นสนใจดึงไปร่วมทีมแต่ฮานอย เอฟซี เผยหลังจบเกมคัดบอลโลกกับจีนเตรียมเจรจาต่อสัญญาทันที ตกเป็นข่าวต่อเนื่องสำหรับเหงียนกวงไฮมิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามหลังสัญญากับฮานอย เอฟซี สโมสรดังจากเวียดนามใกล้จะสิ้นสุดลงในเดือนเมษายนนี้แต่ก็ยังไม่มีการต่อสัญญา โดยสื่อเวียดนามตีข่าวว่าทีมจากยุโรปและญี่ปุ่นสนใจจะดึงแข้งรายนี้ไปร่วมทัพ ล่าสุดเริ่มมีความชัดเจนจากฮานอย เอฟซี ถึงการเจรจาจากแข้งดังรายนี้โดยทางเหงียนกวกหอยประธานบริษัทและเจ้าของสโมสรฮานอยเปิดเผยว่า ตอนนี้การเจรจาสัญญากับกวงไฮได้ระงับไว้ชั่วคราวเนื่องจากเราต้องการให้นักเตะมีสมาธิกับการทำหน้าที่ในทีมชาติเวียดนามทั้งสองนัด หลังจบศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกับทีมชาติจีน เขาจะกลับมาที่สโมสรซึ่งเราจะทำการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันต่อรวมทั้งเงื่อนไขต่างๆโดยเมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ฮานอย เอฟซี จะแถลงถึงรายละเอียดต่างๆเมื่อทุกอย่างชัดเจนขึ้น ทั้งนี้เหงียนกวงไฮค้าแข่งกับทีมฮานอย เอฟซี มาห้าฤดูกาลพาทีมทำผลงานคว้าแชมป์ฟุตบอลวีลีกสามสมัยฟุตบอลเนชั่นแนลคัพและฟุตบอลเนชั่นแนลซูเปอร์คัพโดยปี สองพันสิบแปด เขาได้รับรางวัลลูกบอลทองคำของเวียดนามอีกด้วย ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันคุมทัพฮองอัญญาลายในศึกวีลีกเวียดนามเชื่อว่าชนาธิปสงกระสินจะไปได้สวยกับคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดใหม่ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเตรียมพาฮองอัญญาลายต้นสังกัดในศึกวีลีกเวียดนามลงสนามในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มซึ่งอยู่ร่วมสายกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์โยโกฮาม่าเอฟมารินอสและสโมสรจากรอบเพย์ออฟ ยอมรับว่าเสียดายที่ไม่ได้เล่นกับคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสิน นักเตะไทยคนเดียวที่ยังค้าแข้งในญี่ปุ่นจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามซิโก้ได้ให้ความเห็นกรณีเจชนาธิปย้ายจากคอนซาโดเรซัปโปโรไปอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาชนาธิปไม่ต้องปรับตัวมากแล้วไม่เหมือนย้ายไปคอนซาโดเรซัปโปโรใหม่ๆ โดยซิโก้ให้เหตุผลว่าการต้องไปเจอรูปแบบการซ้อมใหม่ๆที่หนักแต่การที่เจอยู่ญี่ปุ่นมานานแล้วแค่ปรับเล็กน้อยให้เข้ากับทีมใหม่ซึ่งทีมนี้มีองค์ประกอบดีอยู่แล้วโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงส่วนเรื่องค่าตัวแพงเป็นเรื่องของสโมสรเมื่อฟอนตาเล่ตัดสินใจซื้อมาเจก็แค่ทำให้ดีที่สุดตามหน้าที่ตัวเองเท่านั้น ส่วนการที่ฮองยาลายอยู่กลุ่มเดียวกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์โยโกฮาม่าเอฟ มารินอสและทีมจากรอบเพย์ออฟซึ่งซิโก้ก็กล่าวว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับเจชนาธิปอย่างแซวว่าเสียดายที่ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับฟอนตาเล่เพราะน่าจะสร้างกระแสให้สนุกยิ่งขึ้นได้ ยังในกลุ่มมีชุนบุกที่เคยมีศศลักษณ์ไหประโคนค้าแข้งรวมถึงโยโกฮาม่าเอฟ มารินอสที่มีธีราทรบุญมาทันที่เพิ่งย้ายกลับบุรีรัมย์ มาคิดว่าถ้านักเตะไทยทั้งสองยังอยู่กับทีมน่าจะเป็นการแข่งขันที่สนุกเป็นกระแสให้แฟนบอลติดตามเพราะต่างเคยต่างร่วมงานกันมาเหมือนเป็นศิษย์อาจารย์ได้มาสู้กัน วรวุฒิศรีมะคะเทรนเนอร์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ยืนยันแล้วว่ามาโนโพกิ้งจะได้สิทธิ์ขาดในการเลือกตัวผู้เล่นก่อนหากนักเตะคนนั้นอยู่ในข่ายอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะต้องไปทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ โดยอดีตหัวหอกร่างยักษ์บอกว่าทีมชาติชุดใหญ่จะได้เลือกนักเตะก่อนเพราะในรายการ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียไม่ได้มีตั๋วไปโอลิมปิกเป็นเดิมพันในครั้งนี้ ฉะนั้นโอกาสที่กฤษดากาแมนจะขึ้นไปเล่นกับมาโนโพกิ้งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเพราะเขามีรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบ สาม ในวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้ ขณะที่โค้ชเอ็กซ์วัสพลแก้วผลึกล่ามของมาโนโพกิ้งก็เปิดใจในเรื่องของกฤษดากาแมนเอาไว้ว่า แน่นอนว่ากฤษดาเป็นหนึ่งในหัวใจหลักเกมรับของเราเหมือนกับตอนที่เขาเป็นหนึ่งในคีย์แมนพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซูซูกิคัพ ฉะนั้นเราคงจะไม่พลาดที่จะเรียกเขามาเล่นในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบ สาม แน่ เพราะเราก็หวังจะกลับไปเล่นในรายการนี้ให้ได้อีกครั้งในปีหน้า รูเบน ซูลากากองหลังทีมชาติอิรักของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมองว่าทีมขยับเข้าใกล้แชมป์ไทยลีกมากขึ้น ล่าสุดเปิดบ้านชนะอันดับสองอย่างทรูแบงคอก หนึ่งศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา บุรีรัมย์ได้ประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบเก้า จากสุภโชคสารชาติที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาทำให้แต้มทิ้งห่างทรูแบงคอก รองจ่าฝูงเพิ่มเป็น ห้า คะแนน ก่อนมีคิวออกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดวันเสาร์นี้ ผมชอบอะไรแบบนี้มันเป็นเหตุผลแรกที่ทำให้ผมเล่นฟุตบอลเพราะนี่เป็นเกมใหญ่ ภายในแคมป์ผมรู้สึกทุกคนดูมุ่งมั่นกับเกมสำคัญนี้แน่นอนใครๆก็ให้ความสนใจ เราเริ่มเกมได้ดีเราคุมเกมได้ ยี่สิบ นาทีแรกทำให้แบงคอกต้องถอยไปตั้งรับและไม่กล้าบุกแลกกับเรา สุดท้ายเราสมควรเป็นผู้ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เพราะเราสร้างโอกาสยิงประตูได้มากกว่า ผมไม่ได้ดูตารางคะแนนเลย ผมมองเป็นเกมต่อเกม เกมนี้เหมือนมี หก คะแนน ถ้าวันนี้เราแพ้เขาจะแซงเราขึ้นที่หนึ่ง ตอนนี้พอเรานำห่างขึ้น เราก็จะเล่นง่ายขึ้น ก่อนอื่นผมไม่ใช่คนเดียวที่คุมเกมรับ และมีตำแหน่งหลายคนในทีมเราที่ตั้งเกมรับ เริ่มจากผู้เล่นกองหน้าไม่ใช่กองหลัง ซึ่งทีมเราเล่นเกมรับได้ดี ตั้งรับเป็นทีมทำให้เราครองบอลได้ วันนี้เราแย่งบอลกลับมาคืนได้ง่าย หากเสียบอลเราจะเติมเกมเร็วเพื่อให้คู่แข่งเล่นไม่สะดวก จากนั้นก็แย่งกลับคืนมาได้ง่ายๆและเดินเกมบุกต่อไป เมื่อถูกถามว่าโอกาสเข้าใกล้แชมป์หรือยัง ปะการังเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรบอกว่า ผมก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ผมเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อนแล้ว เสร็จจากสัมภาษณ์ ผมจะเข้าไปดื่มด่ำชัยชนะกับเพื่อนร่วมทีม พรุ่งนี้ผมจะลืมชัยชนะวันนี้ เพราะสัปดาห์หน้าเราต้องเจอเมืองทอง ซึ่งเป็นเกมใหญ่อีกเกมที่เราต้องมีสมาธิ แนวรับประสาทสายฟ้ากล่าวทิ้งท้าย มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือชาวญี่ปุ่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชี้ ไม่รู้ข่าว มีทีมสนใจดึงสุภโชคสารชาติไปร่วมทีม แต่ชี้สุภโชค คือนักเตะที่มีฝีเท้าระดับแนวหน้าของไทยลีก ควันหลงศึกบิ๊กแมตช์ลีโวไทยลีกนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดรังเฉือนแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ โดยได้ประตูชัยนาทีที่ แปดสิบเก้า จากสุภโชคสารชาติ ชนะรองจ่าฝูงทรูแบงคอก หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งถือเป็นชัยชนะสุดสำคัญเป็น สาม แต้มใหญ่ ทำให้บุรีรัมย์เก็บเพิ่มเป็น สามสิบแปด แต้ม กระชากหนีทรูแบงคอกออกไปเป็น ห้า แต้มแล้ว ด้านอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นของปราสาทสายฟ้าเปิดเผยว่า นับเป็นผลงานที่ดีที่ชนะทรูแบงคอกมาได้ และชื่นชมลูกทีมทุกคนที่ช่วยกันไล่บอลตลอด เก้าสิบ นาที จนทีมสามารถเก็บ สาม คะแนนสำคัญ จากนี้ทีมจะมีเวลาพักมากขึ้น ซึ่งเราจะกลับมาวิเคราะห์และเตรียมทีมให้ดีที่สุดในนัดต่อไปที่จะต้องออกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ด อย่างไรก็ดีพวกเราต้องขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันคือแรงผลักดันให้กับนักฟุตบอล ถึงแม้ว่าผู้เล่นทุกคนจะเหนื่อยหรือล้าแค่ไหน พอได้ยินเสียงฟุตบอลก็ทำให้นักเตะเรามีกำลังใจและแรงฮึดมากขึ้นตามไปด้วย ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกระแสข่าวเชื่อมโยงกับสุภโชคสารชาติในการไปเล่นเจลีก อิชิอิเปิดเผยว่า ผมไม่เคยทราบข่าวนี้มาก่อน อาจไม่รู้มากนักว่าเรื่องเป็นยังไงแต่จะให้พูดถึงผมมองว่าสุภโชคเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและศักยภาพสูงมากๆในศึกไทยลีก ลงสนามการแข่งขันในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดเมืองไทยอย่างศึกไทยลีก และก็เดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับหนองบัวพิชยะ เอฟซี ปัจจุบันรั้งอันดับ แปด ของตารางการแข่งขัน จากผลงานลงสนาม สิบแปด นัดเก็บมาได้ ยี่สิบหก แต้ม ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ หก การก้าวมาเล่นในไทยลีกหนึ่งครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของยอดทีมจากแดนอีสานเหนือที่เป็นจังหวัดเล็กๆ แต่กลับสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยชั้นเชิงของฟุตบอลที่มีการจัดการวางแผนที่ดีทั้งระบบเยาวชนและเรื่องของการสรรหาผู้เล่นชั้นดีเข้ามาสู่ทีม ภายใต้การทำงานของ ทีมงานด้านเทคนิคคุณภาพดีอย่างโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลหัวหน้าผู้ฝึกสอน อีกทั้งยังได้ธีระเวคินศรีหวงศ์ผู้อำนวยการด้านเทคนิคสโมสรหนองบัวพิชย เอฟซี มาทำงานหนักเพิ่มช่วยอีกแรง แม้จะเป็นฤดูกาลแรกแต่ก็เต็มไปด้วยความยอดเยี่ยมมากมายในศึกไทยลีกหนึ่ง พญาไก่ชนหนองบัวพิชย เอฟซี สร้างผลงานเซอร์ไพรส์ได้หลายเกม ยามเล่นกับทีมใหญ่ๆและทีมชื่อดัง อีกทั้งยังผ่านเข้ารอบ แปด ทีมในศึก เอฟ เอ คัพ และผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมศึกฟุตบอลลีกครับ